สืบที่มาของ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ชื่อนี้ใช้เรียกอะไรแล้วมีอย่างเดียวหรือสองอย่าง ผลิตผลทางการเกษตรไปจนถึงสมุนไพรนานาชนิดในไทยเป็นของขึ้นชื่ออย่างหนึ่ง แต่จะว่าไปแล้วมีคำถามที่หลายคนสงสัยกันคือสิ่งที่เรียกกันว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ สรุปแล้วคืออะไรกันแน่เพราะมีคำอธิบายกันออกไปหลากหลายแนว ในคอลัมน์ รู้ไปโม้ดอโดย ณชาติประชาชื่น กล่าวถึงสมุนไพรชนิดนี้ว่า เป็นชื่อที่เพี้ยนมาจากมะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่ หรือที่เรียกกันอีกชื่อว่าต้นหนามแดง ภาคกลาง หรือมะนาวไม่รู้โห่ ภาคกลาง หรือมะนาวโห่ ภาคใต้ หรือหนามขี้แฮด เชียงใหม่ คอลัมน์เดียวกันนี้อธิบายต่อมาว่า มันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแคริสซาคารันดาเซล อยู่ในวงอะโพไซนาซีจัดเป็นผลไม้สมุนไพรชนิดหนึ่งลักษณะผลมีสีแดงเรียวเล็กคล้ายมะเขือเทศราชินี รสชาติของผลสุกหวานนุ่มลิ้นแต่ถ้ายังไม่สุกจะมีรสเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟัน มีธาตุเหล็กและวิตามินซีสูงเมื่อกัดไปแล้วว่าจะมียางเหนียวเหนียวฝาดคอ คนโบราณมองว่าผลไม้ชนิดนี้มีคุณประโยชน์อย่างมาก มีฤทธิ์เป็นยาสมุนไพรมีสรรพคุณหลากหลายช่วยซ่อมแซมร่างกายบำรุงร่างกายให้แข็งแรงและบรรเทาอาการต่างๆแต่ด้วยลักษณะต้นที่มีหนามคนที่ไม่รู้ข้อมูลจึงมักฟันทิ้งกันเป็นส่วนใหญ่ หลายปีที่ผ่านมาจึงกลายเป็นผลไม้หามารับประทานได้ยาก ทั้งนี้คำว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ ถูกบอกเล่ากันว่าเป็นชื่อผลไม้ที่ปรากฏในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง ตั้งแต่สังทองรามเกียรติ์นางสิบสองและพระรถเมรี ในเรื่องนางสิบสองและพระรถเมรี ผลไม้ไปปรากฏอยู่ในตอนที่เมื่อพระเจ้ารถสิบรู้ว่า พระรถเป็นลูกนางยักษ์จึงคิดกำจัดด้วยการแสร้งทำเป็นป่วย ต้องกินผลไม้ชื่อ มะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่ ในเมืองที่นางเมรีลูกสาวของตัวเองอยู่จึงจะหายและขอให้พระรถนำมาให้โดยแอบฝากสารสั่งไปถึงนางเมรีว่าเมื่อพระรถไปถึงเมืองเมื่อใดให้ฆ่าทิ้งเมื่อนั้น บังเอิญว่าฤาษีที่พระรถพบระหว่างทางได้แปลงสารกลายเป็นว่าเมื่อพระรถไปถึง ให้แต่งงานเมื่อนั้นพระรถและนางเมรีจึงได้แต่งงานที่เมืองนั้น พระรถเมรีจัดเป็นนิทานบรรพชนในหมู่ชนสองฝั่งโขงมาแต่ดึกดำบรรพ์ปรากฏในพงศาวดารล้านช้างบริเฉทอที่หนึ่งหน้าแรกมีชื่อนางกังรีคือนางเมรีกับเจ้าพุทธเสนคือพระรถหรือรถเสน กรมศิลปากรอธิบายไว้ว่าผู้ที่ยกเรื่องพระรถเมรีคือพระเถระชาวเชียงใหม่นำไปแต่งไว้ในปัญญาชาดกเรียกรถเสนชาดก แต่เค้าโครงเรื่องของพระรถเมรีนี้มีคล้ายคลึงกับนิทานพื้นบ้านชาติต่างๆอาทิอินเดียลังกาไทยใหญ่เขมรพม่าลาวและอาหรับเป็นต้น กรมศิลปากรจึงบอกว่าพระรถเมรีน่าจะมีต้นเค้าจากชาติอื่นที่ติดต่อสัมพันธ์กับไทย อาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศอธิบายเพิ่มเติมว่าวรรณคดีเก่าที่สุดซึ่งอ้างถึงพระรถเมรีคือนิราศหริภุญชัยแต่งราวปี สองพันหกสิบ เมื่อครั้งกรมศิลปากรชำระสสางต้นฉบับต่างๆเกี่ยวกับพระรถเมรีและพิมพ์รวมเล่มไว้เรียกชื่อว่าประชุมเรื่องพระรถเผยแพร่เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง อาจารย์ สุจิตต์วงษ์เทศเขียนถึงหนังสือเล่มนี้ในบทความของคอลัมน์ สยามประเทศ ในหัวข้อเรื่อง พระรถเมรีมะง่วหาวมะนาวโห่ มีใจความตอนหนึ่งว่า คุณวัฒนาบุญจับกรุณาหาเล่มนี้ให้อ่านนับเป็นพระเดชพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลยต้องรีบอ่าน อย่างกระหายเพราะรออามานาน เอาความรู้เรื่อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ว่าแท้จริงคืออะไรแน่ มีอย่างเดียวหรือสองอย่างเพราะข้องใจมานานถามใครๆก็อธิบายไม่ได้ แล้วได้รู้ความจริงตามฉบับอยุธยาว่าเป็นผลไม้มีสองอย่าง แต่ชื่อแท้จริงคือ มะง่ว กับ มะนาว มีกลอนในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ว่า ฉุยชักพระหักลูกมะง่วอกยิ่งกิ่งโพอยู่สาขา ฉุยชักหักลูกมะนาวมาหัวระรีระราตลาเป็น มหาปรีชาพินทองบอกไว้ในสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษ ว่า ง่ว คือส้มซ่าลูกกลมใหญ่มีรสส้มและหวาน แต่พจนานุกรมของบรัดเลย์ว่า มะง่ว เป็นชื่อต้นส้มอย่างหนึ่งเปรี้ยวนักเขาปลูกไว้ทำยาผลโตเท่าลูกส้มโอย่อมย่อม หาวกับโห่หมายถึงพูดดังๆหรือตะโกนมีบอกไว้ในกลอนหน้าเดียวกันว่า ต้นโนนโพนเล่าหมากง่วนาว หัวระรี่หมีเฉารู้เจรจา รู้โห่รู้ร้องทุกเวลา เจรจาภาษาทุกสิ่งพัน